ทักทายเพื่อนๆตอนค่ำนะฮะกับเมนูพิเศษของเอกาเนาะยำถั่วพูกุ้งสุกนะฮะเป็นเมนูโปรดของเอกาเลยเนาะถือว่าเป็นการอ่าเป็นการฉลองวันเอ้ย หนึ่งพัน subscribers นะฮะ นี่รสชาติสีสันน่ารับประทานแล้วก็รสชาติดีมากๆเลยนะฮะ เอ้ย คิดอะไรไม่ออกเนาะก็กินยำนะฮะ พอดีได้ถั่วพูมา ยี่สิบ บาทเนาะได้เยอะมากเลยนะฮะเป็นถาดเลยเนาะ เริ่มแรกเราก็จะมาหั่นถั่วพูนะฮะ อันนี้ไม่ทานอ่อนๆเลย ยี่สิบ บาท แต่ได้ถุงใหญ่มากนะฮะ เอกาก็จะหั่นหมดเลยเนาะ นี่ฟังเสียงฟินมากเลยนะฮะ กุ้งนี่ได้มาเป็นกุ้งแช่แข็งเนาะ น่าจะปลอดภัยนะฮะ เอกาก็เลยใส่ถุงมือเนาะ จริงๆคือไม่ได้อนามัยอะไรนะฮะ เอกาลืมตัดเล็บเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าเอกา เล็บดำนะฮะ กรมอนามัยจะเข้าเนาะ <laughs> กรมอนามัยจะเข้า เอ่อ นี่มา มาช่องเอกาเนาะเอกาก็เลยใส่ถุงมือปกกบเกลื่อนนะฮะ อีกสัก อีกสักพักเอกาก็จะไปตัดแล้วเนาะ นี่ เราก็แช่กุ้งไว้สักพักนะ เป็น frozen อันนี้เนาะ นี่ใกล้เสร็จแล้ว หั่นไปหั่นมาจนมีดหักเลยนะฮะ เพื่อนๆจะสังเกตได้เนาะ ด้ามเขียวๆนะฮะ อันนี้เสร็จแล้ว นี่ จากนั้นเราก็จะเอา เอ่อ กุ้งเนี่ยไปลวกนะฮะ กุ้งเราก็จะละลายน้ำมันเสร็จพอดีเนาะ เอากุ้งไปลวกถั่วพูด้วยนะฮะ นี่ ลวกปุ๊บก็จะปลอดภัยจากโควิดเนาะ สุกแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหานะฮะเพื่อนๆ นี่แกะออกมาเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวแบบนี้เลยเนาะ ได้เต็มถาดเลยนะฮะเพื่อนๆ นี่ ก็ไม่ต้องหั่นบางมากนะฮะ ไม่ต้องแบบซีเรียสเรื่องไซส์เรื่องขนาดเนาะ อันนี้กินแบบธรรมดาเนาะ ทำกินในครัวเรือน จากนั้นเอกาก็จะตัดกุ้งนะฮะ อันนี้ยังเป็นน้ำแข็งออกไม่หมดเลยเนาะ นี่ แล้วก็จะเอาไปแช่น้ำไว้สักพัก แล้วก็จะเอาไปลวกนะฮะ ลวกให้ประมาณน้ำเดือดๆแหละเพื่อนๆ เนาะ อันนี้ประมาณตอนเย็นๆนะฮะ เอกาเกิดอยากจะกินยำเนาะ พอดีมีพริกเผาอยู่นะฮะ ระหว่างที่ แช่กุ้งนะฮะ แล้วลวกกุ้ง ลวกกุ้งเสร็จแล้ว เราก็จะมาหั่นพริกนะฮะ พริกจินดาประมาณเจ็ดลูกนะฮะ หั่นเล็กๆเล็กๆจริงๆ ถ้าเพื่อนจะตำเอาก็ได้เนาะ จะได้ความแบบ เผ็ดที่แบบสะใจดีนะฮะ เอกาก็จะหั่นเล็กๆเอาเนาะ ขี้เกียจใช้ครกนะฮะ มีเขียงก็หั่นใส่เขียง จากนั้นใส่กระเทียมประมาณสามสิบกลีบเนาะ สับให้ละเอียดนะฮะ นี่ กุ้งเราลวกมาแล้วแหละ แต่ทีนี้เหลือถั่วพูนะฮะ ระหว่างนี้เราก็จะตั้ง น้ำกระเทียมเจียวแล้วก็น้ำตาลนะฮะ พอเสร็จแล้วก็จะเห็นเป็นน้ำเหนียวๆแบบนั้นเนาะ แบบในกระทะนะฮะ กระทะก็แหว่งๆด้ามหักเนาะ <laughs> มีแต่ของไม่สมประกอบนะฮะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ เอออันนี้เราก็จะใส่น้ำพริกเผานะฮะสำเร็จลงไปจากนั้นใส่พริกใส่กระเทียมอันนี้เป็นเมนูง่ายๆเนาะอันนี้เป็นสูตรเอกานะฮะเพื่อน เพื่อนๆจะมีวิธีการที่ทำแตกต่างจากเอกาเนาะจากนั้นใส่น้ำมะนาวแล้วก็ผงปรุงรสที่เป็นรสผงยำสำเร็จนะฮะ นี่กุ้งแล้วถั่วพูเราก็ลวกอยู่เนาะแล้วก็ ทิ้งให้สะเด็ดน้ำเอกาใช้เป็น เป็นเป็นหวดนึ่งข้าวเนาะในการกรองเอกาหาที่กรองเป็นเหล็กไม่เจอเนาะ ก็เอาหวดนี่แหละมาเป็น เอ่อที่กรองน้ำนะฮะออกจากอันนี้เนาะ ก็ระหว่างนี้ก็ขอ เราก็จะใส่กุ้งและถั่วพูลงไปเนาะในระหว่างนี้เอกาก็จะขอขอบคุณเพื่อนๆนะฮะที่สนับสนุนเอกามาตลอดเลย จนตั้งแต่ สิบ สี่สิบสอง sub จนถึงพัน พันกว่า sub เนาะ หนึ่งพันสิบ sub นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะฮะอันนี้ถ้าไม่มีเพื่อนๆเนาะก็จะไม่มีเอกาในวันนี้นะฮะเอกาก็แค่รอเวลาให้ชั่วโมงครบ สี่พัน ชั่วโมงเอกาก็จะได้เพื่อรอจดหมายพินนะฮะเพื่อจะได้เป็นยูทูบเบอร์สมใจเนาะ นี่จากนั้นใส่ถั่วพูลงไปจากนั้น เพื่อนๆก็ชิมก่อนเนาะแล้วค่อยเติมนะฮะเอกาก็เติมนิดหน่อยเพื่อให้รสชาติที่สมดังใจเนาะเอกาก็บีบมะนาวแล้วก็ใส่ผงเพิ่มจากนั้นใส่กุ้งลงไป กุ้งเอกาก็จะแบ่งเป็น ถ้วยเล็กน้อยเอาไว้ตกแต่งหน้าเนาะเอาไว้โรยหน้านะฮะจากนั้นเราก็ตะล่อมคนเข้าไปแบบนี้นะฮะไม่ต้องซีเรียสมากนะฮะ อันนี้เป็นสูตรเอกาเนาะถ้าใส่มะนาวเพื่อเพิ่มความหอมเนี่ยมันจะดีมากเลยนะเพื่อนๆมันจะอร่อยกว่าใส่ผงปรุงธรรมดาเนาะ นี่ แค่นี้ก็อร่อยแล้วฮะ บีบมะนาวใส่บีบ อะไรใส่เอกาก็เพิ่มทั้งมะนาวทั้งน้ำ พริกเผาแล้วก็ผงปรุงรสนะฮะ นี่ กุ้งนี้ปลอดภัยเนาะ ถ้าลวกเสร็จแล้วเราก็พยายามจะไม่จับตาจับปากจับ อะไรทั้งนั้นนะฮะใส่ถุงมือเนาะ นี่อันนี้ยังไม่เสร็จเนาะยังไม่เสร็จนะฮะ เราจะยังมีไข่ต้มนะฮะ นี่ระหว่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะเนี่ย ชิมก่อนอร่อยดีนะฮะเพื่อนๆอร่อยมากเลยเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆนะฮะ เผ็ดนัวเผ็ดแหลมเผ็ดนัวก็จากพริกเผาเผ็ดแหลมก็จากพริกจินดาแดงนะฮะอันนี้คือเต็มเวอร์ชั่นแล้วนะฮะมีไข่ต้มผ่ากลางเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืม ดูทุกวิดีโอของเอกาเลยเนาะแล้วก็มีอะไรก็เม้นบอกได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละฮะบาย